ครับสวัสดีครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ตำบลลงเข้นะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมบรรยากาศท้องทุ่ง ต้นตาลนะครับเพชรบุรีไปก่อน
น้องก็หลายเรียกน้องก็หลาย
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน แม่แม่เหล่าของเบนเทนนะครับซึ่งเป็นวัวดังของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซื้อไปโดยเสียกิจนะครับวันนี้ก็ผมอยู่ที่บ้าน แนะนำตัวเองนิดนึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแนะนำตัวตัวเองนิดนึงครับ
ชื่อนายถวยครับ
ทางช่องตลอนเที่ยวจะต้องขอขอบคุณ นะครับ เรียกพี่ทวยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาสทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นแม่เหล่าเนาะแม่เหล่าวัว
อ่า
ดัง ของจังหวัดกาญก็คือ เบนเทนนะนะ นะครับ ตรงนี้ มีแม่เหล่ากี่ตัวตอนนี้
เอาเจ็ดสิบตัวที่ว่าเป็นแม่นะแต่ว่าก็เป็นทั้งหมดก็ร้อยประมาณร้อยยี่สิบตัว
แต่เป็นแม่เหล่าประมาณเจ็ดสิบตัวโอ้เยอะเหมือนกันนะครับวัวอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อันนี้วัวอยู่ ทุ่งพิเรน วัดดอนหวาน
อ๋อ อ๋อก็คือมีคอกอยู่ที่โน่นอีกคอกหนึ่ง
มีคอกอยู่นู่น
อืมตรงนี้เป็นเป็นคอกอะไรครับเนี่ยที่บ้านอยู่ที่บ้านนะ
มันคอก วัวอยู่ที่บ้านวัวหลาน
อ๋อที่บ้านนี่จะเป็นวัวลานอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อืม แล้วตอนนี้วัวลานที่อยู่ที่บ้านมีกี่ตัวตอนนี้
นี่ทั้งหมด
ใช่ทั้งหมดปะ
ทั้งหมด
เหรอ
ทั้งหมดแล้ว
มีว่าสิบเอ็ดตัว
อืม
พกไปในทุ่งนี้
อ๋ออยู่ทุ่ง
ตัวที่เก่งสุดก็ตัวนู้น
อ๋อ ตัวนี้เป็นวัวฝึกหัดใช่ไหมพวกเนี้ย
ฝึกหัด
ฝึกหัดอยู่อ๋อกำลังรุ่นๆอยู่
เล่นแล้ว
เล่นแล้ว อ๋อเป็นวัวที่วิ่งแล้วแต่
ออก วิ่งแล้วออกหลานแล้ว
ออกร้าน ประมาณกี่สนามละ
ออกมาได้ทำสนามก็ติดโควิด
อ๋อ พวกนี้ก็คือเป็นวัวที่เป็นก็คือเป็นเป็นพี่เป็นน้องของเบนเทนทั้งหมดเลยใช่ป่ะครับเนี่ย
ก็วัวสายเลือดเดียวกัน
อ่าสายเลือดเดียวกันหมดเลยเนาะ
อ่าเป็นสายเลือดเดียวกันเพราะเป็นวัวลูกเกิดผมทั้งหมด
อืม แล้วแล้วตัวไหนที่ว่ามีมีผลงานบ้างเนี่ย
ตัวนู้นจะว่าเก่งอยู่ตัวนู้น
อ๋อ
เน้นเอาตัวที่แน่
เดี๋ยวไปพาไปชมนะครับ
ตัวนี้คือดอกทานตะวัน
อ่า
ชื่อดอกทานตะวัน
นะครับตัวนี้ชื่อดอกทานตะวันนะครับเป็นเป็นวัวอ่าวัววัวรองหรือวัววัวนอกตัวนี้
เป็นหัวบ้านนอก
เป็นเป็นบานอกเลย
พกมาสามเที่ยวชนะสามเที่ยวแล้ว
เลอ ล่าล่าสุดชนะที่สนามไหนจำได้ไหม
คอนคีรี
พระนครคีรี อืมชนะวัวที่ไหนจำได้ไหม
ชนะวัว เขาร่วมกันมาแล้วพวกเอ่อทำมาก้นทอง
อืม
กับศิลปากรรวมกันมาว่าขาดนะ
อ๋อจากก็คือจากนครปฐมใช่ไหม
อ่า
อ๋ออาอายุเขาประมาณกี่ขวบเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ขวบ
ประมาณสี่ขวบ เดี๋ยวไปตรงนู้นนิดนึงครับ พวกนี้ก็กำลังเริ่มเหมือนเนาะยังไม่
บาขานะ
ผลผลงาน
นี่เป็นบาขาน
ตัวนี้พวกนี้เป็นบาคารหมดเลย
อ่า นี่ก็
อืม
บาหลอง
อืม
บาสามบาสี่
อืม ก็คือไซส์เล็กของเขาหมดเลย <laughs> ก็เวลาปลูกก็จัดเรียงกันเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ่าอยากจะถามอ่านิดนึงว่าที่เล่นโบราณมา นานยังที่เล่นโบราณ
ก็เล่นมาก็ประมาณ แล้วก็อยู่ที่ห้าแล้ว
นะ
ครับเที่ยวมาก็อยู่ที่ห้าเที่ยวเที่ยวชอบโบราณแล้วก็มา
ครับ
เริ่ม เริ่มเริ่มชอบตอนหลังก็ยังไม่มีหัวเป็นของตัวเองไว้นะ
นะ
เที่ยวชอบไปเที่ยวไปอะไรก็ว่ามา
คือก็คือไปไปเที่ยวไปร้านนะเขาไปเขาไปดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าไป ไปดูไปช่วยเขาจับอะไรวะเนี่ย
อื ม
มาหมาก็มาซื้อตัวเมียไว้สองตัว
ครับ ครับครับ
เมื่อปีสามแปด
โอ้นานเหมือนกันเนาะ
แล้วก็มาเลี้ยงเกิดมาแล้วก็ เพาะไว้เอาไว้พูกไว้อะไรมันก็มีมาเก่งมาเรื่อยๆมาเก่ง
อืมเออเออเออแล้ว ไอ้แม่เบนเทนเนี่ย เราซื้อมาจากไหนหรือว่า
ดูเกิดที่นี่แหละ
ที่นี่เลยใช่ไหม
ดูเกิด
เออแล้วแล้วแล้วก่อนที่จะมีเบนเทนมีตัวอื่นไหมที่ดัง
มีมีก็มีอยู่แดงน้อย
ๆแดงน้อย
อ่าตอนนั้นได้ขาย ไปในราคาเจ็ดหมื่น
สมัยนู้นนะกี่กี่ปีที่แล้ว
อ่า เป็นสิบแล้ว
เป็นสิบกันเนาะ
อ่า
เจ็ดหมื่นสมัยนู้นก็
อ่าแล้ว
ถ้าถ้าสมัยนี้ก็เยอะกันนะ
ก็ขายไปให้กับคนน้องแก้ตอนนั้นก็มีราคาสองแสนห้า แล้วเขาได้ขายปะเขามาขายที่หลังขายไปเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้แล้วแล้วแล้วไอ้แม่เบนเทนตัวเนี้ย
ไม่เป็นเทน
เขามีน้องน้องสาวที่เป็นตัวมงตัวเมียไหม
มีพี่อยู่หนึ่งตัวที่อยู่กับผมนะ
ที่อืม
แล้วก็มีน้องอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นแม่แม่เดียวแต่เขาเลยนะ
อ่า
มีแค่นั้นแหละ
อ๋อมีแค่นั้นเอง อ๋อแล้วแล้วแม่เบนเทนอายุประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนที่ผมขายไปผมขายไปเลย
แม่เบนเทนนะนะ
ครับ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นเป็นพี่น้องเขาที่อยู่ตัวเนี้ย
อ่าที่ผมผมขายให้ปาโก้งน้องสลาไปแสนสอง
อ๋อ ขายให้ป๋าโกงหนองสลาแสนสองนานานยังขายนานยัง
ขายไปประมาณสี่ปีปีนี้แหละ
อืมแล้วตัวนี้ที่เป็น ตัวเมียนะที่เป็นสายเลือดของเบนเทนมีกี่ตัวตอนนี้ ที่ว่าเราเพาะเพาะเองตอนนี้
ส่วนมากจะ มันเป็น เกือบทั้งหมดแล้วผมเป็นหัวลูกเกินผมทั้งหมดผมไม่ได้ซื้อมาเลย
ไอ้ อ๋อก็ก็คือไปไปมามาอยู่เนี่ยนะ
จากแม่หัวสองตัว
ไอ้หกสิบเจ็ดสิบตัวเนี่ยนะ
ครับ
เอออ๋อพูดง่ายเป็นเหล่าเรือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนของว่า
เป็นลูกเป็นหลานไม่นั่นนะเดียว
อ๋อ อืม ครับอ่าตอนนี้นะครับผมมาที่ คอกวัวของ อ่าพี่ทุยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ อ่าแม่เหล่า ครับซึ่งเป็น แม่ของเบนเทน อ่าวัวดังของ อ่าเสียกิจนะครับ ซึ่ง ก็อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อกี้คุยกับ พี่ทวยว่า มีแม่เหล่ากี่ตัว ตรงนี้เห็นบอกว่ามีแม่เหล่าประมาณสิบตัวนะครับ ก็คือเป็นเป็นพี่เป็นน้องของ แม่เหล่าของเบนเทนทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ซึ่งเป็นแม่จริงๆของเบนเทนตอนนี้ ทางพี่ทุยได้ขายไปให้ อ่าอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งได้รับซื้อไปแล้วนะครับ พี่ทุยตรงนี้คือคือแม่เหล่าทั้งหมดใช่ป่ะครับนะ
เนี่ย
อ๋อ
ตัวเนี้ยตัวพี เบนเทนเลยลูกสม อ่ะลูกสม
ตัวตัวนี้นะครับ
อ่าตัวนี้เลยนะตัวพี
อ๋อ เป็นเป็นพี่กันเลย
อ่าแม่เดียวกันเลยนะพอเดียวกันละ
อ่าเป็นพี่สาวของเบนเทนเลยนั่นแหละ
อ่าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยแต่ว่าอยู่ที่ผมนี่นะ
อ๋อ ครับ
ที่ว่า น้องเขา นู่นนู่น
ตัวไหนตัวไก่ไหม
นับตัวหนาผูหนวลหน่อยนะผูหน่อยนะเขาหักข้างกันนะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อตัวตัวนั้น
ตัวนั้นอ่าตัวนั้นตัวน้องเขา
อ๋อตัวที่ไอเขาหักไปข้างหนึ่งกันนะ
อ่า
ตัวนั้นเป็นเป็นอะไร
เป็นน้องเขา
เป็นเป็นน้องของเบนเทน
อ่าเนี่ยอยู่
แต่ตัวตัวนี้เป็นพี่ตัวนั้นเป็นน้อง
ที่ว่าอยู่กับผมนะ
อ่าที่อยู่ที่นี่นะ
อ่าตอนที่ผมขายไป
ครับครับ
มันมีลูกอยู่ห้าตัว
อืม
รวมทั้งเบนเทนด้วยแล้วก็ติดทองไปตัวหนึ่ง
เนี่ย
ตัวตัวหนาจุดนั่นก็แม่ลูกเงียงนะแม่ลูกเงียงวัวหินไล่เหนือแต่ว่ามันได้ตายไปแล้ว
อ๋อไอไอไอตัวหน้าไอไอไอโปนั่นนะ
อ่า
ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมียแม่เขา
อ๋อที่ที่มองตรงหน้าตรงนั้นใช่ไหม
ลบไปแล้ว
อ๋อลบไปแล้วใช่ไหม อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวเมียทั้งหมดเลยไหมพี่ด้วย
ตัวนั้น ตัวเมียทั้งหมด มี ตัวผู้ก็เป็นแค่พอวัวแล้วก็ลูกเอหน่อย
อืม แล้วแล้ว ตัวผู้ที่เรายังไม่เอาไปก็คือตัวผู้ที่เราจะเก็บไว้เพื่อให้ผสมเนี่ย มีกี่ตัวในนี้ที่ไว้ผสมเป็นเป็น
พอพันละ
เป็นพ่อพันธุ์
มีสามตัว
โอ้ตัวไหนบ้างตัวไหน
ตัวนี้ ตัวนี้ ลูกมีผลงานแล้วนี่นะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมตัวตัวดำนี่ใช่ไหม
อ่าแต่ว่า อ่าตัวดำนี้ แต่สองตัวหนุนไม้ ยังมีผลงานวะ
อ๋อ นะครับอยู่ตัวหนึ่งตัวตัวนี้มีชื่อไหมตัวนี้
ดอกอากา
ดอกอาก้า
พอพัน
เป็นพ่อพันธุ์นะครับอืม
อ่า
ก็คือเป็นพี่พี่น้องของเบนเทนทั้งหมดเลย
ปลาปลาจะสื่อ
ตัวนี้ซื้อมาต่างหาก
อ่า ของเด็กร้านมันหนุนละแล้วมาเรามาอยู่ด้วยกันนี่
อืม ก็คือพ่อพันธุ์เราจะซื้อวัวที่ว่าพันธุ์ดีๆมา
ใช่
เรามาผสมกับวัวที่เป็นแม่เหล่าของเรา
ใช่
อ๋อตัวตัวตัวนั้นเหมือนกัน
ตัวนั้นถือมาจากตัวประดูนั่นถือมาจากนครปฐมยังไม่ได้ลูก
อืม แล้วเราพ่อพันธุ์ที่เราซื้อมาเราเราคัดคัดเลือก เราเลือกยังไงที่เราซื้อมา
เลือกที่ชอบ
เลือกที่ชอบใช่ไหม
ครับ
อืมไปดูรูปร่างก็โอเค
หน้า และเขาที่เราชอบก็ซื้อเลยไม่ได้ถามว่ามาจากไหนอะไร
อืม คือไปดูชอบแล้วก็ซื้อมาเลย อืม ตัวนี้ก็มีสามตัวนะครับตัวนี้เป็นเป็นเป็นพ่อพันธุ์ นะครับ คือทั้งหมดนี่เป็นตัวเมียก็คือเป็นแม่เหล่าหมดเลย
เป็นเป็นแม่
แล้วแล้วลูกที่เขาออกมาตอนนี้ที่ที่เป็นลูก ลูกเหล่าของพวกนี้ที่ออกมาที่คลอดมาแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้
ขาย
อยู่อยู่อยู่ในนี้มีไหม
ก็มีเป็นตัวเมียครับ
อืม
อ่า ปีนี้เป็นตัวเมียยัง
เลอ
ของ แม่สมกับผัวหน่อยนะนะ
ครับครับ
ที่เป็นของเบนเทนแล้วเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
อ่า แต่ว่าแม่ดอกทานตะวัน ยังไม่คลอดน้องยังไม่คลอด
เออแล้วแล้วไอ้ ไอ้พวกตัวเมียพวกนี้ มีคนมาติดต่อขอซื้อไหมที่
มี
มีครับ นี่นะครับให้ดูเป็นแม่เหล่าของพี่ทวยนะครับ เป็นพี่น้องของเบนเทนนะครับนี่ครับ อ่าอ่าตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับพี่พี่ทวยนะครับนะครับ แล้วก็มาชมที่คอกวัวของพี่ทวย ซึ่งเป็นแม่แม่เหล่าของเบนเทนนะครับ ก็ ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทวยมากนะครับ ที่ให้โอกาสทางช่องตลอนเที่ยวไทยมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานในวันนี้นะครับ อ๋อนี่ครับ แม่เหล่าของพี่น้องของเบนเทนนะครับ ประมาณหกสิบกว่าแม่โอ้โหเยอะแยะเลยครับ รวมๆแล้วประมาณกี่ตัวหนู
ร้อย
อ๋อเอ้ชื่ออะไรนะต่อ มดแดงนะครับมดแดงที่เป็นหลานของพี่ทวยนะครับ